แน่นอนช่วงนี้อย่างที่เกริ่นกันไปแล้วในช่วงท้ายของช่วงก่อนหน้านี้นะครับกับเรื่องราวของการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของเหล่าบรรดา AF นะครับงานนี้เก็บมีภาพมาฝากกันด้วย ผู้บริหารของ True Corporation ครับรวมถึงศิลปิน AF หลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวจีน AF1 หนุ่มปั๊ม AF5 หรือจะเป็นสาวแอนและทับบี้จากลาติสตาก็มีการไปที่กรมกิจการพลเรือนกองทัพอากาศครับเพื่อเป็นการลำเลียงเสบียงหรือว่าถุงยังชีพต่างๆนะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยที่เข้าถึงยากมีภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากกันด้วยแหละครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีรายการ OZONING Fresh
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศค่ะ
ทำอะไรกันคะปั๊ม
ก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็เป็นตัวแทนจากบ้าน AF นะครับผมเป็นตัวแทนหลายๆคนนะฮะมาช่วยกันในเรื่องของการที่เขาตอนนี้กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับอุทกภัยที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็มาตระเตรียมแจกจ่ายข้าวของให้กับผู้ที่ประสบภัยค่ะ
ครับก็มาช่วยกันแพ็คของนะครับแล้วก็มอบของนะครับให้กับฐานทัพอากาศนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ฐานทัพอากาศเนี่ยไปส่งให้กับผู้ประสบภัยต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศดีกว่าค่ะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานจอดฮอนะครับผมเพื่อลำเลียงสิ่งของเนี่ยไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยนะครับทางน้ำนะครับผมโดยการแบบว่าใช้ฮอเนี่ยไปส่งสิ่งของถึงที่เลยอะไรอย่างนี้
ค่ะลำเลียงของขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะ แล้วก็จะพี่ก็จะหย่อนของลงไปเอาของลงไปให้ผู้ประสบภัยค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะพี่ๆเขาเรียกอะไรพี่ๆทหารเนอะใช่ที่ก็มาช่วยกันตรงนี้นะคะก็ขอบคุณมากจริงใช่
และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณทางครูใหญ่ด้วยที่แบบว่าให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือพวกพี่ๆน้องๆชาวไทยครั้งนี้
ค่ะ
และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มศิลปิน AF นะครับร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกคราวนี้ จากที่ก่อนหน้านี้นะครับสาวๆหนุ่มๆเนี่ยมีการลำเลียงของขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ไปแจกจ่ายนะครับ คราวนี้กริดด้วยและเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ เป็นการลงเรือครับ ซึ่งเป็นเรือยนต์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับลำเลียง ถุงยังชีพพระราชทานจากพระองค์นะครับ ไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตคลองรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งงานนี้กริดและเพื่อนๆก็ได้มีโอกาสไปร่วมทริปนี้ด้วยมีภาพบรรยากาศมาฝากกันครับ มาถึงแล้วครับ จากที่ออกเดินทางมาแต่เช้าตรู่นะครับ จากท่าวสกรี
ครับผม
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ที่วัดอะไรนะปั๊ม
ถวายครับผม
เทียนถวายปทุมธานี
อำเภอท่าบ้านใหม่จังหวัดปทุมธานีเขาบอกว่าที่นี่ได้รับความเดือดร้อนเยอะมากเพราะว่าน้ำเยอะมากหลายคนที่ติดอยู่ในหมู่บ้านออกมารับของไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะพยายามหาทางเข้าไป
เป็นศูนย์อพยพ ข้างหลังของเรานี่ครับเราบรรทุกมาพร้อมกับเรือด้วยนั่นคือ ถุงยังชีพพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองที่วันนี้ลำเลียงมาถึง 2,000 ชุดด้วยกันนะครับที่จะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดปทุมธานี
ส่วนนี้มาจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะ
วันนี้เรานำมา 2,000 ถุงด้วยกันนำเรือมาโอ้โห3
ใช่
ลำเลย
แต่ที่เด็ดกว่านั้นครับ นอกจากเราจะมาทำบุญด้วยแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของบุคคลปูชนียบุคคลของ AF หนึ่งคน พี่ลูกตาลนั่นเองวันนี้วันเกิดพี่ลูกตาล
นี่ที่พูดมาผมนึกว่ามีนะเนี่ย
จริงไปถามความรู้สึก วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยแล้วก็มีโอกาสนะฉลองวัน
โอ้ยอย่าถามอายุสิใจร้าย
ฉลองวันเกิดด้วย
ก็เป็นแบบเหมือนสิริมงคลของชีวิตนะคะ ว่าเริ่มต้นแบบปีใหม่อีกหนึ่งปี ที่เดี๋ยวมันหลายปีมากๆแล้วนะคะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจได้มาวันนี้ค่ะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจพวกเราทุกๆคนเลยเนาะอยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังประสบภัยอยู่นะคะน้ำมันขึ้นได้มันก็ต้องลงได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็เห็นน้ำใจทุกคนเข้ามาช่วยกันช่วยเหลือเยียวยารับรองว่าเราจะผ่านจังหวะวิกฤตได้ไปอย่างดีแน่นอนค่ะ
มาพี่ปั๊มมา
คนละชุดนะครับคนละชุดนะ
ลำบากมาก
ราชการจากในหลวงนะครับ
ขอบคุณมากค่ะอุตส่าห์มา
วันนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าการช่วยเหลือผ่านทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เนี่ยมีหลายทางมากไม่ว่าจะเป็นการโอนผ่านทางธนาคารทหารไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับรวมทั้งง่ายๆมือถือคุณ True Move ใครมีมือถือ True Move สามารถกดได้เลยพิมพ์10เท่ากับ10 บาทพิมพ์100เท่ากับ100 บาทแล้วส่งไปที่91222ก็สามารถช่วยเหลือได้แล้ว
ต้องครับ
พวกเราเป็นกำลังใจให้ครับ
สู้ๆครับ
และทั้งนี้นะครับพวกเรารวมทั้งกฤษด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับที่เปิดโอกาสให้พวกเรานะครับได้มีส่วนร่วมลำเลียงถุงยังชีพพระราชทานนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับ พี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับเรียกได้ว่าก็หนักหนากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่มีโอกาสสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงเงินหรือว่ากำลังกายนะครับหลายๆที่ก็มีการเปิด ให้บุคคลทั่วไปนะครับไปช่วยเหลือได้ก็ช่วยกันเถอะครับเพราะว่ายังมีคนที่รอรับการช่วยเหลืออีกมากมายเลยนะครับและแน่นอนครับมีอีกหนึ่งช่องทางอยากจะแนะนำนะสามารถช่วยเหลือกันได้ง่ายๆเลยสำหรับมือถือของท่านครับ True Move ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์10แล้ว เท่ากับ10 บาทนะครับหรือว่าจะพิมพ์100กับ100 บาทแล้วส่ง message นะครับไปที่91222แค่นี้ก็คุณจะสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้แล้วนะครับก่อนจะจากกันไปฝากเก็บอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับการติดชมรายการหรือว่าพูดกับเราได้ครับใน Facebook Fanpage ของ OZONING Fresh facebook.com/ozoningfresh วันนี้หมดเวลาปิดแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแฟนๆรายการ OZONING Fresh นะครับวันนี้นะครับกีนะครับได้มีโอกาสไปร่วมนะครับช่วยกันบริจาคนะครับถุงยังชีพพระราชทานนะครับจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็เห็นพี่น้องประชาชนนะครับที่จังหวัดปทุมธานีนะครับได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเลยนะครับก็บอกได้เลยว่าสภาพที่เราเห็นเนี่ยรู้สึกว่าเห็นใจมากก็ยังไงกีก็ขอเป็นหนึ่งตัวแทนนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ไปด้วยกันนะครับ
ครับผมก็จากที่พวกเราวันนี้นะครับไปช่วยเหลือพี่ๆน้องๆนะครับกันมาก็ โหรู้สึกว่าคือเราไม่ได้ไปลงพื้นที่เองไม่รู้หรอกว่าเขาลำบากขนาดไหนนะวันนี้ได้เห็นเต็มๆว่าโหลำบากมากๆจริงๆนะครับก็ยังไง ผมแล้วก็เพื่อนๆใน AF ในหลายๆคนนะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของกำลังใจเล็กๆแล้วกันนะครับที่อยากจะฝากให้ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมีกำลังใจต่อสู้กับปัญหาน้ำท่วมนะครับแล้วก็ พวกเรามีอะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วยเต็มที่แน่นอนครับผม
แม้จะเกิดน้ำท่วม แต่น้ำใจก็ไม่เคยจางหายไปจากสังคมไทย จึงเกิดโปรเจกต์พิเศษขึ้น Need and Give ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดย True Fantasia ร่วมกับ True Music และเหล่าศิลปิน AF ร่วมส่งแรงใจช่วยผู้ประสบภัย เริ่มจากช่วยกันแพ็คอาหารอย่างแข็งขัน เพื่อนำไปแจกจ่ายกันตั้งแต่เช้า ในพื้นที่เขตสายไหม ซึ่งเป็นจุดเป้าหมายของเราในวันนี้ ตลอดการเดินทางนั้นมีน้ำขังอยู่เต็มพื้นที่ทำให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างยากลำบาก
จริงๆแล้วเส้นทางเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากเลยนะแต่ว่าเราต้องนั่งรถทหารซึ่งเป็นคันที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยดีใจนะครับเพราะเมื่อกี้ตอนที่แจกของเนี่ยก็เห็นเลยว่าหลายๆคนเนี่ยเขาอยากได้สิ่งเหล่านี้คือเราไม่สามารถอยู่ในสังคมแบบตัวคนเดียวได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เนี้ยมีความเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ยเราสามารถช่วยเหลืออะไรใครได้เราก็ทำ
เมื่อถึงพื้นที่เหล่าบรรดาศิลปิน AF และทีมงาน True Music ก็พร้อมที่จะมอบกำลังใจรวมทั้งสิ่งของต่างๆที่เตรียมมาเพื่อมอบให้กับผู้ประสบภัยทุกคนซึ่งสิ่งของเหล่านี้ส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากเงินบริจาคของเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ไปร่วมให้กำลังใจกันในวันงานแถลงข่าวกรุงศรี AF All Seasons ส่วนยอดบริจาคที่เหลืออีกส่วนนั้นก็จะนำไปรวมกับรายได้100 บาททุกที่นั่งจากบัตรงานกรุงศรี AF All Seasons ทั้งหมดนี้จะนำไปช่วยฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบภัยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดลพบุรี
นอกจากวันนี้นะครับเราจะมาแจกข้าวแจกน้ำแจกนมแล้วเนี่ยเรายังจะมีซิมยังชีพนะครับผมมีเงินอยู่ในนี้เติมให้แล้วด้วยจากทรูนะครับ
และสำหรับโครงการดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่าน TNN 24 บริษัท True Move จำกัด บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัด บริษัท CP Meiji จำกัด บริษัท CP Entertrade จำกัด บริษัทสยามร่วมมิตรจำกัด บริษัทเอสปาจำกัด บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน บริษัทดัชมิลจำกัด กองทัพบกและศิลปิน รวมทั้งทีมงานทุกๆท่าน ร่วมส่งน้ำใจกันได้เสมอ เพราะเราคือคนไทย หัวใจ Meet and Give
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และพวกดาราทุกท่านขอบคุณมากนะคะ
ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงได้ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม
สวัสดีครับผมสารัตน์ล้ำนะครับผม